สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่ป่าอีกเช่นเคยค่ะ มาลุ้นกันว่าวันนี้พี่ย่าจะได้เห็ดไหมนะคะ ไปจ้า เพื่อนๆ โอ้ เจอแล้วค่ะ ดอกแรกแหกหมานค่ะเพื่อน ดอกแรกนะจ๊ะ ไปจ้ะ โอ้โห เพื่อนๆ ดูเห็ดหน้าแหล่กลุ่มนี้ค่ะ มันเป็นเห็ดก่อ อุ้ย ดูขาเพื่อนๆ ดูขาค่ะ
กินได้เหรอ
ค่ะ
เธอเคยกินเหรอ
ค่ะ แล้วก็ดอกนี้ โอ้ย ใหญ่มาก เดี๋ยวจะตัดดู เดี๋ยวจะตัดให้เพื่อนๆดูว่า ขาเขาได้ไหมนะ ขาใหญ่อวบมาก อวบอึมมาก เพอร์เฟกโต รสชาติเหมือนที่เธอไม่ชอบอะค่ะ เหมือนกัน
แต่เธอชอบอะ
เดี๋ยวจะตัดขาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ดอกสวยมากเลยค่ะ เอาแมลงออกก่อน นี่ค่ะ ขาขาวจั๊วเลยค่ะ ได้ค่ะ ตัวนี้ไม่ได้นะเพื่อน ตัวนี้พี่ย่าว่าพี่ย่าไม่เอานะ ตัวนี้ได้ค่ะ กรุบ เล็กนี่ก็ได้นะ ได้อยู่ ได้ไหมเนาะ นี่ได้ ดอกได้ ค่ะ ได้แค่นี้ค่ะเพื่อน โอ้ งามอยู่ค่ะเพื่อน ได้อยู่ จ้ะ ไปจ้ะ โอ้ มีน้ำคาบ โอ้ สวยมาก เห็ดหน้าแร่ สวยมากค่ะ แล้วอันนั้นนี่ ชนิดนั้นนี่ก็เป็นหอมเหมือนกันนะคะเพื่อน อันเนี้ย แต่เราไม่เก็บ ถอดถุงมือแล้วนะคะทุกคน พี่ยาร้อนจ้า อันนี้เป็นเห็ดเกลือ เห็ดเกลือ ก็งามอยู่นะ ก็งามอยู่เด้สู พี่ยาพาเก็บเห็ดหน้าแร่เพื่อนๆ วันนี้ เก็บเห็ดหน้าแร่ไปแกงกัน โอ้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้มันนี่ มันเป็นแมง แต่ดอกน่าจะได้อยู่ เห็ดหน้าแร่ จ้า มีอีกค่ะ นู่น แล้วก็นู่นอีกสองดอก อันนี้แก่แล้วไม่เอา สวยเนาะเพื่อนเนาะ โอ้ อันนี้ไม่ได้แล้ว นิ่ม นี่ สวย ขาวโบ๊ะ นี่ ทุกคน เห็ดก่อเห็ดดินเต็มเลยค่ะ กำลังขึ้นมา ปุดลุดปิดลิด ดูค่ะเพื่อน ดอกอ่อนๆ คือแบบดอกระคำอ่ะ นี่ค่ะ งาม นี่ค่ะ งาม ได้ค่ะ ไปจ้ะ เพื่อนๆ ดูเห็ดก่อเห็ดดินจุ่มนี้ค่ะ ดูดิ โอ้ เยอะมากค่ะ เห็ดก่อเห็ดดินนะเพื่อนๆ นะ ดู นี่ค่ะ มีแต่ดอกสวยๆ อันนี้เกิดเป็นจุ่มๆ เลยค่ะเพื่อน ดู แล้วก็มีข้างหน้าอีก นู่นอีก ดอกนี้สวยมากเพื่อนๆ เห็ดผึ้ง เก็บเลย เห็ดตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นเห็ดพิษนะคะ เป็นเห็ดดินนั่นเอง แต่ละว่าเป็นเห็ดพิษ รสชาติจะขมมากๆ เลยค่ะเพื่อนๆ หัวหมวกจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ใต้หมวกจะเหมือนเห็ดดินเห็ดก่อเลยค่ะ เพียงแค่ว่ากลีบของเขาใต้ดอกอ่ะจะใหญ่แล้วก็กว้างมากกว่าเห็ดที่กินได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครไปเจอแบบนี้ใต้ต้นโอ๊กห้ามเก็บนะคะเพื่อนๆค่ะ ฤดูนี้เขากำลังขึ้นมาปุลุปิลิตเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเห็ดตัวนี้กินแล้วเมามีพิษสะสม แล้วก็จะไปทำลายตับนะคะ แล้วก็เสียชีวิตในที่สุด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องระมัดระวังในการเก็บเห็ดนะคะ ถ้าเห็ดชนิดไหนที่เพื่อนๆไม่รู้จักก็ห้ามเก็บเป็นเด็ดขาดเลยนะคะ จนกว่าคุณจะมั่นใจว่าเห็ดนั้นมันกินได้จริงๆ เพราะว่าเห็ดทุกอย่างมีคู่เหมือนทั้งนั้นเลยค่ะ ระมัดระวังอย่างที่สุดเลยนะคะ โอ้โห เพื่อนๆดูค่ะ ดูขึ้นเป็นจุ่มเลยเพื่อนๆ แล้วมีอีกจุ่มหนึ่ง ไม่แบ่งเพื่อนเก็บไปเลย
มาแบ่งกัน
ตัดขา เอามีดมาตัดขา กำลัง นี่ขนาดไม่มีฝนนะเพื่อนๆ นี่ขนาดว่าไม่มีฝนนะ ป่านี้ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนๆ จะมีคนเดินกับหมา แล้วก็จะมีคนเดินออกกำลังกายตลอด ดูก๊วนนี้ค่ะ ดูก๊วนนี้ทุกคน อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะ แต่ว่าเขาแก่แล้วจ้ะ ไม่เหมือนเดิม ไม่เอา ไม่เอา เห็ดเกลือค่ะเพื่อน เห็ดเกลือนะคะ เอาไปลอกหัวออก เห็ดเต็มป่าจ้ะ เห็ดเต็มป่า วันนี้มากับพี่รัตนะ นางตาดีอยู่เด้อ จ้ะ อันนี้เป็นเห็ดอินดิโก้วะ เห็ดกุ๊บกุ๊บอ่ะเพื่อน งามอยู่ ลองปาดขาดูว่ามีแมงไหมนะเพื่อน
เฮ้ยโคตรใหญ่เลยอะ เอาใส่มาม่าเลยเพื่อน เออสองดอกเลยเหรอ
จ้าเอามีดมาตัด
โหทำไมโคตรใหญ่นี่ถ่ายรูปมันเหรอ
โอ้ไม่มีหนอนเลยเพื่อน ดู นี่เอาไปนาบกับกระทะอร่อย นี่ค่ะ
เธอไม่เอาเหรอ
ไม่
นี่ไปแบ่งกับจิน ฉันชอบตรงไม่ต้องไปบุกป่านะเพื่อน
มันไม่ต้องไปเดินป่าเพื่อนเก็บตามทางเลย ตับเต่าตับเต่าดอกละคำไม่มีหนอนเลยจ้า สวยจ้า
เพื่อนเอาไหมไปใส่มาม่า
ไม่ค่ะ
เพื่อนเอาเลย
ไม่มีสองดอก
อือฮึ งั้นเอาเก็บไปเราเห็นปะอันนั้นแมว เฮ้ย นายเอาไปเลยนายเพิ่งได้
ไม่ค่ะ
ทำไมไม่เอา
เดี๋ยวเราเก็บเอาเองเพื่อนไม่ ตับเต่าค่ะเพื่อน ตับเต่าขาดน้ำ โอ้หนอนไม่มีเลยสักกันหน่อย เพื่อนๆดูดอกนี้ เพื่อนดูดอกนี้ ตุปุ แล้วก็อีกโน่นดอกหนึ่งตรงโน้นแล้วก็โน่นอีกดอกหนึ่ง
นี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพื่อน
นี่นี่สามดอกนี่
เออ
นี่ โอ้โห ไม่เสียแรงขับรถมาไกลนะเนี่ย
ตรงนี้นะเพื่อนๆ
อ่ะมาเก็บอันนี้อีกสามดอก
เพื่อนเพื่อนมาตัดขา
นี่นี่นี่สามดอก หนึ่งสองสาม นี่ มาจอดรออยู่ตรงนี้นี่
นี่ค่ะเดี๋ยวจะตัดขาให้ดูค่ะ
นี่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 
นี่อีกดอกนึง
เธอก็แวะไปฝากพี่นะ มาใส่มา ปนกันได้ไหม
ปนได้ค่ะ
อันนี้มีรูอ่ะเพื่อน มีรูทิ้งไปเถอะ
กล้องรุ่นขาหนีบนั้นเพื่อน
แค่จะตัดเห็ดต้องไปซื้อมีดแบบกุ้งนางนั่นน่ะ มีรู
นู่นน่ะเพื่อนๆ
ไหนอะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะผึ้งหวาน ทำไงจะเอาได้วะ
นี่ไงเข้าทางนี้อ่ะเพื่อน ฝั่งนี้
มีอีกดอกนึงตรงนั้นแต่มันแก่แล้วแต่ดอกนู้นน่ะได้
โหแต่เข้าลำบากอยู่
เอ้ยมี 2-3 ดอกนะตรงนั้นน่ะมีลูกมันด้วย ส่วนเห็ดตัวนี้จะเป็นเห็ดผึ้งขมนะคะเพื่อนๆคะตัวนี้จะไม่มีพิษสะสมนะคะกินได้แต่มันขมปีเลยนะจ๊ะเพื่อนๆขนาดต้มน้ำออกหลายน้ำก็ยังขมปีเลยทางประเทศเดนมาร์กเขาไม่แนะนำให้กินกันนะคะแล้วพวกพี่ย่าก็ไม่เก็บด้วยจ้า ส่วนตัวนี้จะเป็นเห็ดเกลือหรือว่าเห็ดไข่มุกนั่นเองนะคะเพื่อนๆกินได้ค่ะแต่ว่าเขามีคู่เหมือนนะจ๊ะถ้าใครไม่รู้จักพี่ย่าก็ไม่แนะนำให้เก็บนะอันนี้พี่ย่าจะเอาไปลอกหัวออกแล้วก็เอามาตำแจ่วอร่อยดีจ้า โอ้โหงามมาก โอ้ตัวนี้ไม่ได้ละ ตัวนี้ได้ เห็ดตับเต่าค่ะเพื่อนๆไปจ้ะ งามค่ะ ส่วนตัวนี้ก็อย่างที่พี่ย่าเขียนชื่อเอาไว้ให้ทั้งชื่อภาษาลาตินแล้วก็ชื่อภาษาเดนมาร์กนะคะตัวนี้กินได้อร่อยด้วยค่ะแกงอร่อยตำแจ่วก็อร่อยค่ะเพื่อนๆนึ่งกินกับ แจ่วก็อร่อยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ย่าด้วยนะคะ
When there's
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
no more hope
สวัสดีค่ะ
for me,
บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ
can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.